ฉะเชิงเทราที่ไหนอะ
นะครับ เอ่อ
แปลงยาวเหรอ
แปลงยาวครับแปลงยาว
เอาเอาเอาถุงหนึ่ง
นะครับ นี้โยโย your farm ฉะเชิงเทรานะครับ
ฉะเชิงเทราแปลงยาวนะ อ๋อ เอาพี่มาจากแปลงยาวฉะเชิงเทราเลยเหรอ
ครับอันนี้ผู้ผลิตฮะผู้ผลิต
เหรอ
อำเภอแปลงยาวครับจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ปลอดสารนะครับปลูกนอกโรงเรือน
ปราสาท
นะครับอันนี้นอกโรงเรือนโรงเรือนครับ
ปลูกนอกโรงเรียน บอกโรงเรียนสาธิต
<laughs>
นี่ก็
อันนี้ก็ มะละกอพันธุ์แขกดำนะครับ
เลดเลดเลดี้ป่ะ
แขกดำครับ
แขกดำครับ
แล้วแล้วแขกดอยมีไหมแขกดอย
แขกแขกดำนะครับ
แขกดอยไม่มีแล้วครับแขกไม่มีจะดอยครับ
ก็เหมือนกัน
<laughs> ไม่มีดอย
นะครับ อันนี้ถั่วฝักยาวนะครับ
ถ้าแขกแล้วไม่ได้ดอยแล้วครับ
อ๋อ ก็ได้หลายอย่างนะกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบครับได้หมดแล้วครับ
ทำได้หลายอย่างครับแต่ว่ามัน
แต่พวกพวกนี้ มันจะกลับวันมะรืนเนี่ยมันก็จะไม่รู้จะเอาไปแช่ไหนก่อน
อ๋อแล้วมีห้องเย็นข้างหลังครับอาจารย์ห้อง
ฝากแค่ไว้ได้ครับ
ห้องเย็นห้องเย็นที่ผลิต
เดี๋ยวไปซื้อแปดริ้วเลยดีกว่า
ผลิตเอง ครับ
แต่เร็วต้องไปวันอังคารกับวันศุกร์ครับ
เอาไปที่สารกลางนะ
เชิญอาจารย์ทางนี้เนี่ยครับใช้เป็นเครื่องมือที่จะให้ทุกคน ที่ผลิตสินค้าในเขตปฏิรูปบอก เหมือนกันว่าสินค้านี้เราผลิตในนามของ your farm เป็น farm ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
อ๋อเพราะใหญ่ใหญ่เป็นล้านไร่เลย
ครับสามสิบสองล้านไร่เลย
อ่า
นะครับ ของปฏิรูปที่ดินมีเยอะมาก
มีสามสองล้านไร่เหรอ
สามสิบสองล้านไร่ครับทั่วประเทศ
อ๋อ
เขตปฏิรูปที่ดินของเรานะครับ
ใหญ่มากเลยเนี่ย
แต่ว่าสินค้ามันจะมีหลากหลายทั้งพืชสัตว์ประมง
อย่างนั้นเลยมีเลยมีงบประมาณเยอะเนาะ พื้นที่มาก
อันนี้เราพยายามจะชี้ให้เห็นว่าการผลิตเนี่ย ถ้าเรามียี่ห้อ นะครับ ผู้ผลิตเนี่ยก็ผลิตตามความต้องการนะครับ มีข้อมูลตัดสินใจนะครับมีระบบควบคุมคุณภาพอย่างเช่นมุ้งอย่างนี้นะฮะ ที่ควบคุมเรื่องโรคแมลงฝนตกก็ปลูกได้สิบสองเดือน ถ้าไม่ปลูกในมุ้งเราก็ปลูกได้แค่สามเดือน
ครับ
นะอีกเก้าเดือนต้อง ปล่อยที่ดินให้ว่างเปล่านะครับอย่างผู้ซื้อเขาก็จะสะดวกแล้วก็มั่นใจนะครับพอเห็นมุ้งก็โอเคละมันปลอดภัยไม่ต้องพูดเยอะ นะครับ ฮะชนิดและปริมาณก็สามารถควบคุมได้เพราะว่าปลูกเป็นระบบปลูกเป็นรุ่น ครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือว่าทำยังไง ถึงจะสร้างศูนย์กลางเครือข่ายการพัฒนาแล้วก็การกระจายสินค้าของเราได้เป็นศูนย์ที่รับคำสั่งซื้อให้ได้ ตรงนี้เราเราสปก.จะต้องดำเนินการต่อนะครับคงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง
อ๋อเรา มี
ครับอันนี้จะเป็นอันนี้เป็นในเรื่องเรื่องของการสร้างโรงเรือนนะครับนี้เป็น
มีสีด้วย แป๊บนึง
เอ่อเรานำเสนอในเรื่องของ ข้อมูลการการสร้างโรงเรือนนะครับที่ใช้เหล็กเป็นโครงสร้างแต่จริงๆแล้วมันจะใช้วัสดุอื่นก็ได้ แต่ขอให้มัน
นี่เป็นตัวอย่างนะ
ครับแต่ขอให้มันกันแมลงได้กันน้ำฝนได้
ทีนี้ข้อที่สิบเอ็ดนี้จะต้องเป็นพัดลมพัดลมพัดลมไอ้หม้อน้ำรถเก่าๆสี่ตัว
พอดีเจ้า
โซลาร์เซลล์อีกสิบแผงอะไรเงี้ย
ครับถูกถูกต้องครับถูกต้อง
ให้ให้ลดอุณหภูมิ
ถูกต้องครับพอดีต้องเป็นข้อสิบเอ็ดกับ
สิบเอ็ดกับสิบสองนะ
เอ่อสิบสอง สิบสอง สิบสามครับเพราะอันนี้ลูกน้องผมแกล้ง
แล้วก็หลอดไฟ
ข้อสิบสองข้อ ครับต้นทุนอยู่ประมาณ สี่หมื่น นะครับ
ครับ
ขึ้นอยู่กับวัสดุ
ถูกกับมอเตอร์ไซค์
ครับ สี่หมื่น นี่ ถ้ามาดูประสิทธิภาพเขาเนี่ยนะครับ ขนาดโรงเรือนก็ประมาณหกเมตรยี่สิบ ยาวสิบเก้าเมตร
ครับ
ห้าสิบเซน ปลูกผักต่ำที่สุดคือพันต้น
ครับ
นะครับระยะเวลาเนี่ยใช้ประมาณหกสิบวันค่าลงทุน ในการผลิตทั้งระบบเนี่ย ในหกสิบวันก็อยู่ประมาณ สองพัน บาทไม่เกิน
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน บาท
ครับ
นะครับราคาขายเฉลี่ยต่ำๆนะครับจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นรายได้ต่อมุ้งขั้นต่ำก็จะอยู่ สี่พัน ถึง แปดพัน
ครับก็
ขึ้นอยู่กับชนิดพืชชนิดผัก
ครับ
ครับหนึ่งปีเนี่ยผลิตได้อย่างน้อยหกรอบ นะครับ
ก็มุ้งหนึ่งก็สามสี่หมื่นนะนะเหลือเฟือนะ
ถูกต้องครับเหลือเฟือ
คืนทุนค่ามุ้งเลยปีปีหนึ่ง
ครับหกรอบคืนทุนแล้วปีที่สามปีที่สองถึงปีที่ห้านี่ก็คือกำไร
ครับ
ครับ เห็นไหมจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำ อาหาร วัชพืช แสงแดด
คุมได้หมดเลยนะ
อุณหภูมิ อุณหภูมิต้องอาศัยอาจารย์อาจารย์นันครับช่วยควบคุมอุณหภูมิให้ผักก็จะโตเร็วกว่านี้
<laughs> เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเอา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 หลอดไฟไปติดให้มันโตกลางคืนอีก
ปกติใช้เวลา ปกติใช้เวลาสามสิบวันอาจารย์นันติดพัดลมให้อาจจะเหลือประมาณยี่สิบวันหรือยี่สิบห้าวัน
แล้วติดหลอดไฟเดี๋ยวติด แอล อี ดี ในแปลงด้วยไง
ถ้าติด แอล อี ดี อาจจะเหลือสิบห้าวันถึงยี่สิบวันครับ
เดี๋ยวลองไปทำดูเดี๋ยวทำแบต